รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สอง ตรวจประเมินผลโครงการ RTP Cyber Village หลังสภ.บางละมุง คว้าชนะเลิศระดับภาค เตรียมดันไปต่อระดับประเทศ ที่โรส มัลดีฟส์ รีสอร์ท พัทยา หมู่ สอง ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พลตำรวจตรีอิทธิพร โพธิ์ทอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สอง พร้อมคณะเดินทางมาตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์แบบบูรณาการภายใต้โครงการ RTP Cyber Village ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันตำรวจเอกภาติกร สอนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง นายวรภพ คงธนจรัส ปลัดอำเภอบางละมุง พร้อมด้วย กตตร.สภ.บางละมุง ข้าราชการตำรวจ อสม.กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมให้การต้อนรับ สืบเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาจำเป็นต้องรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัย แต่ตำรวจก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบสุขของประชาชนและสังคม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงทำโครงการตำรวจชุมชน ภายใต้ชื่อโครงการ Cyber Village หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานีตำรวจทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนการป้องกันปัญหาอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภ.บางละมุงได้รับรางวัลชนะเลิศของตำรวจภูธรภาค สอง ส่วนรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศจะมีการประกาศผลอีกครั้ง หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ พลตำรวจตรีอิทธิพร โพธิ์ทองได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่สภ.บางละมุงได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาค จากการตรวจสอบการให้คะแนนของชุดประเมิน พบว่าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนเต็มไม่มีหัก และเป็นรางวัลที่เหมาะสมเป็นอย่างมากของสภ.บางละมุงที่ได้รับจากที่เคยสัมผัสมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการชุมชนยั่งยืนหรือโครงการ Stronger Together สภ.บางละมุงก็ทำได้ดีมาโดยตลอด เนื่องจากความสมัครสมานสามัคคีของทุกหน่วย ทุกองค์กรชุมชน รวมไปถึงภาคประชาชน หากช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้จะรักษามาตรฐานต่อไปเรื่อยๆ ชุมชนนี้ก็จะสงบยั่งยืนปลอดภัย ซึ่งทั้งสามโครงการมีความเชื่อมโยงกัน สามารถที่จะสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับชุมชนได้อย่างแท้จริง News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ธีรวัฒน์ทองมา ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน